ก็สวัสดีครับกับไก่น้อยผู้น่ารักของผมอีกแล้วนะฮะ สวัสดี ผู้ชมอาจจะเห็นว่ามันมืดนะฮะเดี๋ยวก็ขาวแล้วฮะ นะฮะ วันนี้เราก็จะทำการ Smack Cam ไก่นะฮะ นะ คือ ประเด็นคือ นี่ มันมีวิปครีม แล้วมันทำให้มือผมเหนียวมาก โอ้ย นี่ ก้อนนี้แหละ Smack Cam แน่นอน นะฮะอยู่บนมือผมแล้วนะฮะ นี่ นี่นะ ไก่จ๋า Smack Cam Smack Cam Smack Cam สุขสันต์วันสงกรานต์เพื่อน สุขสันต์วันสงกรานต์ นะฮะ รอแป๊บหนึ่งนะฮะ อ่ะไหนอาการเป็นไงบอกหมอสิ ฮะ ไหน อาการเป็นไงมั่ง อะไรเหรอลาติดหน้าเหรอฮะโอ้โหข้างนี้ไม่ค่อยมี อ่า เสริมให้อ่ะเสริมสวยหน่อยนี่ <laughs> เฮ้ยจิบจิบเจ๋งว่ะฮะ Smack Cam <laughs> รู้สึกดีไหมเพื่อน ฮะ รู้สึกดี โอ้โหดูหน้าตาน่าสงสารนะฮะ Smack Cam นี่ มองให้ดี นะฮะ <laughs> มีจะกิน ฮะกินเหรอ <laughs> โอ้ ขอโทษจริงๆครับไก่ นะฮะไม่ได้ตั้งใจ แค่จงใจฮะ ฮะ โอ้โหอยากตัดหัวเกรียนอย่างนี้แหละฮะ ก็คงจะหยุดไว้แค่นี้นะฮะ โหกิน อร่อยได้ไงนะ <laughs> โดนเองโดนเองแล้วก็กินโอ้โห นะฮะ บ้าไปแล้วมึง เออก็ขอตัวไป เล่นเกมกับคอมกากๆเครื่องนี้ก่อนนะฮะ บ๊ายบาย